สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนคิดถึงนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างเรียนรู้อยู่ที่บ้านวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเดือนอีกนะคะวันนี้คุณครูเดือนมีอะไรเนาะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน อะไรดีคะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูเดือนมีนิทานมาเล่าให้กับเด็กๆฟังนะคะเอ๊ะก่อนอื่นคุณครูเดือนจะให้เด็กๆดูหน้าปกนิทานก่อนนะคะว่ามีรูปอะไรคะเด็กๆติ๊กตักติ๊กตักเก่งมากเลยค่ะนิทานนี้มีรูปหนูเอ๊ะ แล้วหนูเกี่ยวอะไรกับนิทานที่คุณครูเดือนจะเล่าให้กับเด็กๆฟังคะ เด็กๆตื่นเต้นไหมคะอยากจะฟังหรือยังคะ ค่ะเด็กๆอยากจะฟังแล้วแล้วอยากจะรู้ว่านิทานที่คุณครูเดือนจะเล่าให้กับเด็กๆฟังมีชื่อเรื่องว่าอะไรแล้วเกี่ยวกับอะไรถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาเรียนรู้กันเลยค่ะ
นิทานเรื่องไฟฟ้ามาหานะหนู เรื่องโดยแซมก็อดวิน ภาพโดยไซมอนอเบตแปลโดยธีรมนวงศาโรจน์เล่าโดยคุณครูเดือนเองค่ะ กลางคืนช่างเงียบสงัด มาเถอะมาหาอะไรกินกันดีกว่า
โอ้ในนี้น่ากลัวจังเลย
แร่ เรามักมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดในความมืด ลูกจะปลุกให้ทุกคนตื่นหมดนะ
โอ้ ผมเดินไปชนอะไรไม่รู้ครับ
ก็ฉันเองนะสิ ดังนั้น เราจึงเปิดไฟจากแสงสว่างไฟฟ้า แม่จะเปิดสวิตช์นี้แล้วนะชัยโยโหหิ้วกันหน่อยเร็วชัยโย
ชายโย
ชัยโย โอ้ร้อนจัง ไฟฟ้ามาจากโรงไฟฟ้ามันถูกส่งผ่านสายไฟและมาสู่บ้านของเรา
ถ้าอย่างนั้น สายไฟก็ต้องเข้ามาในบ้านผ่านรูบนผนังนะสิ
สายไฟช่วยส่งไฟฟ้าไปทั่วบ้านไปยังสวิตช์ไฟที่อยู่ในทุกห้อง
แม่ครับ สายไฟที่เชื่อมต่อกับสวิตช์อันนี้อยู่ที่ไหนครับ
บางครั้งสายไฟก็ซ่อนอยู่ในผนังนะลูก บ้านเนี้ยจัดข้าวของเป็นระเบียบดีจัง และยังมีสายไฟเส้นอื่นๆที่ส่งไฟฟ้าจากสวิตช์ไปยังหลอดไฟ ที่เจ้าผีเสื้อกลางคืนเหลือหลาตัวนั้นบินเข้าหาแสงไฟอยู่นั่นแหละ
ช่วยไม่ได้นี่ก็แสงไฟน่ะสวยงามเหลือเกินโอ๊ย
พอกดสวิตช์ไฟก็จะสว่าง
ต้องแน่ใจด้วยนะว่ามือเธอไม่เปียกน้ำก่อนกดสวิตช์ไม่อย่างนั้นอาจถูกไฟดูดได้
ผมอยากรู้จังว่าเกิดอะไรขึ้นถ้ากดสวิตช์นี้ พอกดสวิตช์อีกครั้งไฟก็จะดับ ไฟฟ้าไม่ได้ให้แค่แสงสว่างเท่านั้น ไฟฟ้าทำให้สิ่งต่างๆขยับเขยื้อนได้ ว้าว นี่คืออะไรเหรอครับแม่ ปลั๊กไฟไงจ๊ะมันเป็นตัวเชื่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ากับสวิตช์
เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ก็ใช้ไฟฟ้าด้วยนะ
ไฟฟ้าทำให้เกิดเสียง ปิดวิทยุเถอะเดี๋ยวมีใครมาได้ยินเข้า
มามะมาเต้นกันดีกว่า
ไฟฟ้าช่วยรักษาความเย็น
ในนี้หนาวจังเลย
เพิ่งจะรู้เหรอ ไมโครเวฟและเครื่องปิ้งขนมปังก็ใช้ไฟฟ้าทั้งคู่
แต่สวิตช์ไหนเป็นสวิตช์ไหนล่ะเนี่ย
มาดูกันดีกว่าว่าสวิตช์นี้ใช้ทำอะไร และไฟฟ้ายังทำให้สิ่งต่างๆร้อนได้ นี่ละไฟฟ้าเราจะทำอย่างไรถ้าไม่มีไฟฟ้านะ
ผมขอฉลองให้ละกันไฟฟ้าจงเจริญ
แต่
ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะเพราะไฟฟ้าอันตรายมาก
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานที่คุณครูเดือนเล่าให้กับเด็กๆฟัง สนุกไหมคะเด็กๆ แล้วก็เรื่องอะไรคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อคุณครูเดือนก่อนที่จะเล่านิทานคุณครูเดือนได้บอกเรื่องนิทานไปแล้ว เรื่องอะไรคะเด็กๆตอบให้คุณครูเดือนชื่นใจหน่อยสิคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ นิทานที่คุณครูเล่าให้เด็กๆฟัง เรื่องไฟฟ้ามาหานะหนูนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆ ไฟฟ้าในนิทานที่เด็กๆได้รับฟังจากคุณครูเดือนไปแล้วนั้นนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ พลังงานจากไฟฟ้า เช่น เช่นอะไรคะเด็กๆ ตอบคุณครูเดือนได้ไหมคะ เช่น ให้แสงสว่า งใช่ไหมคะเด็กๆให้อะไรอีกคะมีประโยชน์อะไรอีกคะเด็กๆสามารถทำให้สิ่งของขยับเขยื้อนได้เก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆทำให้ เกิดเสียงเก่งมากเลยนะคะแล้วก็นอกจากจะให้แสงสว่างทำให้สิ่งของขยับเขยื้อนได้และทำให้เกิดเสียง แล้วนะคะไฟฟ้ายังมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆฉะนั้นเด็กๆนะคะถึงแม้ว่าไฟฟ้ามีประโยชน์ก็มีโทษเหมือนกันเหมือนในนิทานบอกว่าถ้าเด็กๆตัวเปียกหรือมือไป จับน้ำมีความชื้นเด็กๆห้ามเอามือไปสัมผัสสวิตช์ไฟเด็ดขาดนะคะเพราะจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายนะคะสนุกไหมคะนิทานเรื่องไฟฟ้ามาหานะหนู เดี๋ยวคุณครูเดือนจะหานิทานสนุกๆมาเล่าให้กับเด็กๆฟังอีกนะคะเด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะเด็กๆคุณครูรักและเป็นห่วงทุกคนนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูเดือนก็มาเล่าให้นิทานให้กับเด็กๆฟังเพียงเท่านี้แล้วพบกับคุณครูเดือนใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย